สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเองบ่าววาทีพาพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ มาอยู่ที่คอกของคุณตาฟาร์มครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้ผมบ่าววาทีพาพี่น้องมาเบิ่งงัวแม่ลูกงามๆครับพี่น้องนะครับ แม่สีแดงเข้มๆกับลูกน้อยเพิ่งคลอด ลูกตัวเมียงามๆนะครับ มีจักโตมื้อนี้ก็ติดตามเรื่องราวในคลิปนี้ ไผกำลังหางัวไปเลี้ยงสวยๆนะครับ มื้อนี้ทักทายกับคุณตาเพิ่นจักหน่อยนะครับเนาะ
ครับผม
มีจักโตคุณตามื้อนี้
มีแม่ลูกแม่สาวผสมแล้วกับแม่สาวน้อยครับ
ลูกแรกคือลูกสองครับนี่
อันนี้ลูกแรกครับผม
ลูกแรกเนาะ
ครับ
นะครับ สำหรับคอกของคุณตาเองนะครับ ครับ ใผอยากมาเบิ่งตัวจริงกับบ้านขวาว ตำบลขวาว อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามเด้อครับพี่น้อง เอาแม่ลูกคู่แรก ลูกสาวพ่อใดล่ะครับ
ลูกสาว KF31 ครับ
ลูกสาว KF31
ครับ ใบหลอดครบ
แม่เป็น F1 บ่ครับ
แม่เป็น F1 ครับ
จดเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ จดเรียบร้อย มีใบพร้อมครับ
นะครับ ใบเพชร มีใบเพชรดีกรีพร้อมเด้อครับพี่น้อง
ครับ
แม่เพิ่นเป็นลูกสาวพ่อใดครับ
CY096 ครับ
ลูกสาว CY096 นะครับ ลูกแรกเป็นบ่ครับ
ครับ ลูกแรกครับ
ลูกแรก 150 เท่าใดครับ ส่วนสูง
155 เกือบ 160 พู้นครับ
155 เกือบ 160 นะครับพี่น้องนะครับ ได้ลูกตัวเมียสวยๆเลย ได้จักมื้อแล้วครับ ลูกสาวเพิ่นนี่
ลูกสาวได้ 25 26 มื้อนี่ครับ
25 ถึง 26 วันเด้อครับพี่น้อง โอ้ งามครับพี่น้อง สีแดงดีนะครับ ทึ่งแม่ทึ่งลูกเลยครับพี่น้องเบิ่งสีเข้มๆนะครับ
ครับ
เอาใบหลอดครบเนาะครับเนาะ
ใบหลอดครบครับ
ใบหลอดครบครับพี่น้อง เบิ่งสีลูก แดงแป๊ดคือสีแม่เลยครับพี่น้องนะครับสีแดงเข้ม
ครับ
แม่โครงสร้างใหญ่เด้อครับพี่น้อง ผมการันตีให้เลยว่าใหญ่แน่นอน
ครับ
แม่ 150 เท่าใดก็ครับ
155 บวกครับ
155 บวก แม่สดลูกสวย เบิ่งนะครับ โครงสร้างแม่ใหญ่นะคุณตาเนาะ
ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ
แล้วสีนี่คือ
งาม โบด ใหญ่
นะครับผม
ครับ เบิ่งนะครับ จับนอกงามใหญ่เลย
นะครับ ดำโบดกระดูกใหญ่ครับพี่น้อง แม่นี่
ครับ เล็บขาแข้งดีหมดครับ
แข้งขาดีเบิด เบิ่งพี่น้อง
นมดี
ขอบคลิปหูนะครับ ขอบตา
บ่มีตำหนิครับ
เอานะครับ ตัวนี้หน้าขากำไรขาดีนะครับ ครับ หัวหางใหญ่ ครับ เครื่องโบด
ครับ
คันพี่น้องมักนำเปิดไว้หลายปานใดคุณตา แม่ลูกคู่นี้
165,000 ครับ
160,000 กับอีก 5,000 นะครับ ผมว่ามาเห็นตัวจริงนี่นะครับ งามครับพี่น้อง แม่ F1 เด้อพี่น้อง ย้ำอีกรอบหนึ่ง ลูกเนี่ยจะจด F2 นะครับ ใบเพชรดีกรีมีให้ครบนะครับ แม่สดๆ ลูกสวยๆ ลูกสาว KF31 เนาะ
ครับ
CY096 บวก KF31 สวยๆ ครับพี่น้อง เบิ่งลูกสาวเพิ่น
ลูกงาม
นะครับ นี่
ลูกกำลังหลังแตก
หลังแตกมายากครับพี่น้องนะครับ ลูกกำลังโครงสร้างมาดี เพิ่งอายุได้ 20 กว่ามื้อเนาะ
ครับ
20 กว่ามื้อครับพี่น้อง โทรมาหาคุณตาเบอร์ใดก็ครับ
085 ครับ
085
008
008
7566
7566ครับพี่น้อง
ใบเบอร์ ID ไลน์กับ 095
095
180
180
9560 ครับ
9560แม่ลูกงามๆนะครับ คู่เทพเลยครับพี่น้องนะครับผม อันนี้ครับเบื้องการให้ลูกของเพิ่น เอาโครงสร้างแม่มาแล้วนะครับเดี๋ยวก็ได้เนื้อจากพ่อมาเต็มๆสไตล์
ถ่ายเล็บ งาม
KF31 บ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้อง
ถ่ายเล็บถ่ายหยังให้เพิ่นเบิ่งนุ่มยัง
นะครับ เอา นมบ่มีติงเนาะครับเนาะ
ครับบ่มีครับ
เอาเบิ้งไทยครับพี่น้องนะครับ
บ่มีตำหนิ ใหญ่
นี่ครับ แม่โครงสร้างใหญ่
ครับ
ลูกงามนะครับนอกต่างๆหลังตรง
ครับ
ลึกหนาดี
ครับ
นะครับนมบ่มีติงนะพี่น้อง
บ่มีเลยครับ
ตำหนิบ่มีจักหม่องแม่นี่
งามครับแม่นี่หูพร้อม
สดสวย
หูพร้อมเชื่องพร้อมครับ
นี่ครับจึงเชื่องเลย เอาสนใจกับผู้เบิ้งคลิปแล้วอยากมาเบิ้งตัวจริงก้อนก็ได้ครับพี่น้องหรือเบิ้งคลิปผมถ่ายทำแล้วชัดเจนอยากได้ไปเลี้ยงหาแต่ใส่ใหญ่ๆยังสี่ก็เอาลองโทรมาต่อรองเอา ราคาอีกรอบนึงนะครับผม
ราคา 165,000 ครับเปิดไว้ครับต่อรองได้หลายครับ
160,000 กับอีก 5,000 คูแม่ลูกด้วยพี่น้อง
ครับ
ได้ลูกแรกสุดสวย เอาครับผมมาเบิงอีกหนึ่งแม่ครับพี่น้องนะครับผมตัวที่2นะครับหลังจากเบิงแม่ลูก คูเทพสวยๆแม่ลูกงามๆครับพี่น้อง บัดนี้มาเบิงแม่สาวนะครับเนาะ
แม่นครับ
เอาตัวนี้เป็นแม่สาว
แม่สาวผสมแล้ว
แม่สาวผสมแล้วนะครับล่อรุ่นติดทองเนาะ
แม่ลูก KF31
ลูกสาว KF31 สูงใหญ่
ผสม
150บวกสไตล์บ้านเฮาเอิ้นออกติดกระทบนะครับเนาะ
ครับ
กระดูกกระเดี่ยวใหญ่ๆพี่น้องเบิ้งทางถ่ายลงมา คอขาเป็นงัวที่ชีดลางกระชับดี เป็นงัวบ้านเฮาเอิ้นทรงสูงทรงใหญ่นะครับ ใส่พอได้ไหมครับในท้องบัดนี้
CY133 ครับ
CY133 นะครับผม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพอพันธุ์สายเนื้อครับพี่น้องนะครับผม มากับแบรนด์ CY133 ได้จักมือละคุณตาผสมไว้
ได้27 มือครับ
27 วันก็คือผ่านรอบแรกไปแล้วครับพี่น้องนะครับรุ่นรอบ2ต่อ
ครับ
ประกันสูงๆให้ร้อยเท่าไรครับผม
155บวกครับเพื่อน
155บวกตัวนี้เป็นงัวแม่สาวด้วยครับพี่น้อง
เกือบ160พุ่นละ
ลูกสาว KF31 ทับกับ CY133 ผ่านรอบแรกไปแล้วนะครับ
ครับ
สีแดงเข้มโบดไผมักโครงใหญ่ๆแบบนี้ ราคาเดี๋ยวฟังกันจังหน่อยนะครับเปิดไปไลฟ์มาในคุณตา
49,000ครับต่อรองได้ครับ
40,000กับอีก 9,000 ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
เอาเบิงหน้าตา ชัดๆครับพี่น้องนะครับ
ใหญ่งามตัวนี้
เบิง แข้งขานะครับออกติดกระทบ ชีดดีขอขาดีครับพี่น้องแม่นี่
เล็บดี
เดี๋ยวออกไปทางหน้าตรงคนจักหน้อยครับพี่น้องเล็บดี ตำหนิมีหม่องไหนบ้างครับ
บ่มีครับรับประกันตำหนิเดี๋ยวย่างให้เบิ่งเลย
รับประกันไม่มีตำหนินะครับพี่น้อง
ย่างให้เบิ่งย่างให้เบิ่ง
ย่างให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งจักหน้อยครับพี่น้อง
ครับ
มักสไตล์โครงสร้างใหญ่ๆ สี่กำลังหาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์สไตล์ลูกกระทบนี่ให้ลูก หรือว่าเป็นให้ลูกเทพด้วยครับพี่น้องใส่กับบรามันบ้านเฮาก็เห็นมาหลายตัวแล้วนะครับผมเอาชมตัวจริงได้บ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
ใหญ่ครับ
ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับคุณตาราคาเปิดไว้หลายไปได้ครับผม
49,000นึงเลยครับ
49,000ราคานี่พี่น้องให้มาต่อเอาครับยังต่อได้ด้วยครับพี่น้องเงิน 49,000ได้งัวแม่สาวทับให้เรียบร้อยสูง150 ถึง155เนาะ
ต่อได้ครับ ฮะ แม่นครับ
เอานะครับผมใหญ่ครับพี่น้องได้สาวพร้อมเพื่อติดทองกับพ่อพานรอบแรกไปแล้วกับ CY 133ราคานี่การขนส่งรถมีบริการเนาะ
แม่นครับมีบริการให้
เอาพี่น้องไม่ต้องกังวลมีรถส่งหอดหนาคอกนะพี่น้องนะครับใกล้ไกลว่ากันตามระยะทาง
ครับ ครับ
นะครับถ้าบ่เกิน100 โลส่งฟรีให้อยู่บ่
ครับส่งฟรีครับ
เอานะครับผมสนใจก็โทรมาหาคุณตาได้
ครับ
เบิดไปครับคุณตาบัดนี้
อีกสาวหน่อยหนึงครับ
มีอีกหนึ่งแม่สาวน้อยเนาะ
ครับ
นะครับหนึ่งแม่สาวน้อยครับพี่น้อง
งามๆเลย ราคาบ่แพงครับ
ราคาบ่แพงใครอยากได้งัวสาวน้อยผู้งบประมาณบ่หลายนะครับราคาบ่แพงก็เดี๋ยวเบิ่งอีกหนึ่งสาวนะครับผมถ่ายคลิปครับพี่น้องเอาเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม
ตัวนี้
เอาครับผมมาเบิ่งอีกหนึ่งแม่สาวน้อยครับพี่น้อง นะครับลูกตัวนี้ก็เป็น
ลูกเค
งัวสาวน้อยอยู่ครับพี่น้องอายุจักเดือนครับ
9 เดือนครับ
9 เดือนครับพี่น้องงัวน้อยอายุ9 เดือน เป็นโครงสร้างติดออกกระทบเนาะ
แม่นครับ
สูงใหญ่คือแม่บางหันด้วยครับพี่น้องกันเต็มสาวก็คือ150 ถึง 155ขึ้นแน่นอน
ครับ
ลูกสาวพอได้ครับตัวนี้
K68 ครับ
ลูกสาวกาเลสเค68ครับพี่น้องนะครับเบิ้ง หน้าตาดีนะครับติดโบส เอาตำนี้มีหมองไหนบ่ครับแม่นี่
บ่ มีครับ
บ่มีเนาะนะครับ
ครับ
เอาส่วนสูงร้อยเท่าไรครับคุณตา
130อยู่ดอกเนาะ
130บวกครับพี่น้อง ตัวนี้
หนางามตัวนี้
โครงสร้างมาดีด้วยครับพี่น้องไปหาแม่บอกตัวนี้คือจัดโปรราคาพิเศษเนาะคุณตาเนาะ
แม่น ราคาพิเศษครับตัวนี้สัมมนาคุณ
เอาจัดโปรราคาพิเศษแบ่งพี่แบ่งน้องเข้าไปเลี้ยงครับพี่น้อง ไปหาสาวหน่อยตัวนี้ผมการันตีให้ครับพี่น้องเบื้องจากลักษณะโครงสร้างจะร้อยเดียวกันกับแม่สาวเมื่อกี้เลยครับพี่น้อง150ถึง155บวกแน่นอน
ครับ
เอาราคา มองเปิดไว้นี่ไลฟ์ไปได้ครับผม
29,000ครับ
20,000กับอีก 9,000 บาทเนาะครับเนาะ
แม่น
อันนี้จัดโปรแบ่งพี่แบ่งน้องเข้าไปเลี้ยง 20,000กับอีก 9,000 บาทครับพี่น้อง
ครับ
นะครับ มาชมตัวจริงบ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้อง
ครับ
29,000 วัวสาวลูกสาว68อายุจักเดือนก่อนครับ
ฮะ
อายุจักเดือนก่อนครับผม
อายุได้9 เดือนครับ
9 เดือนครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวทักทายคุณตามาได้
ครับ
นะครับผมสำหรับผู้สนใจกับเบอร์โทรถ่ายคลิปได้ไหมนะครับ
085ครับ
085
008
008
7566
7566 add ไลน์เลยครับ
095 180 9560ครับ
1ครับผม Facebook เดี๋ยวผมขึ้นให้ครับพี่น้องนะครับผมแก้มใสโฟโต้ดิจิตอล
ครับครับ ครับ
นะครับผมวันนี้ที่คุณตาฟ้ามี1คู่แม่ลูก1แม่สาวผสมรุ่นติดทองครับพี่น้อง
ครับ
ราคากับต่อรองในทุกตัวเนาะ
ครับผม
29,000พ่อเอาครับพี่น้องแม่สาวตัวนี้นะครับอดไปเลี้ยงอีกจักเครื่องปีปีหนึ่งเนี่ยผมว่าโครงสร้างนี่150ขึ้นแน่นอน
ครับ
เอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์นะครับ
ครับ
หรือมักแม่ลูกสดสดสวยๆคู่แรกน้องคุณตาเนาะ
ครับผม
รถทรงมีสำหรับวันนี้ก็ฝากพี่บางน้องมาทำนี้ที่คุณตาฟาร์มจากไร่พี่น้องมาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ